สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 15:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลแก่นักเรียนวชิราวุธวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2555 ณ หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จด้วยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงส่งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดวชิราวุธวิทยาลัยจากนั้นพระราชทานเสื้อครุยแก่อาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่และสอนครบตามกำหนดพระราชทานพระราชวโรกาสให้ครูและเจ้าหน้าที่ใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ช่วยเหลือกิจการของโรงเรียนและพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษารางวัลเรียนดีและทุนการศึกษาและรางวัลชนะเลิศกีฬาแก่นักเรียน วชิราวุธวิทยาลัยได้พัฒนาการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางส่งเสริมให้นักเรียนหาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆจัดหลักสูตรทักษะการคิดในทุกระดับชั้นและส่งเสริมให้นักเรียนร่วมกิจกรรมทางวิชาการทั้งในและต่างประเทศตลอดจนร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาจีนก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร่วมกันเข็นรถยนต์พระที่นั่งทรงเสด็จซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อมาเวลา 16:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอูตินวีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสจะพ้นจากหน้าที่การนี้อูอองโซปฏิบัติหน้าที่ล่ามพม่าไทยร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จออกด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนินทร์ วาทวาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสจะพ้นจากหน้าที่ ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี 2556 คณะกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการรางวัลชัยนาทนเรนทรเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทรรวม 5 สาขา วันนี้เวลา 9:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นในการพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รางวัลพระธาตุพนมทองคำรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นรางวัลสีมอดินแดงและรางวัลศรีกัลปพฤกษ์โอกาสนี้สภามหาวิทยาลัยขอนแก่นขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาตรีโทเอกและประกาศนียบัตรบัณฑิตรอบเช้าและรอบบ่ายรวม 9,173 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตที่แท้นั้นจะต้องถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติสำคัญคือเป็นผู้ที่มีความรู้ดีความคิดดีและมีจิตใจดีทั้ง3ประการนี้บัณฑิตจะต้องหมั่นฝึกฝนให้มีอย่างครบถ้วนและต้องใช้ให้ประกอบกันไปทุกส่วนจะละเลยสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เพราะการใช้ความรู้โดยปราศจากความคิดจะทำให้ไม่สามารถนำความรู้อันเป็นหลักวิชาไปปรับใช้ให้บังเกิดผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันการใช้ความคิดโดยไม่ได้ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของความรู้ก็อาจทำให้เกิดความบกพร่องละหลวมในวิธีคิดซึ่งอาจส่งผลให้ทำงานผิดพลาดได้ที่สำคัญหากบุคคลใช้ความรู้ความคิดโดยปราศจากจิตใจที่มั่นในสุจริตเป็นเครื่องกำกับก็อาจเห็นผิดเป็นชอบนำความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรอาจจะส่งผลร้ายทั้งแก่ตนแก่สังคมและแก่ประเทศชาติได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและ
ต่อมาเวลา 16:04 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสัตววิทยารักษ์โรงพยาบาลสัตว์ศูนย์สุขภาพวิจัยและชันสูตรโรคสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่พระราชทานชื่อซึ่งมีความหมายว่าอาคารซึ่งเป็นสถานที่รักษาสัตว์และให้ความรู้เรื่องสัตว์เป็นอาคาร 5 ชั้นรองรับสัตว์ป่วยได้มากกว่า 300 รายต่อวันแยกเป็นสวนรักษาสัตว์เลี้ยงและสวนรักษาสัตว์ใหญ่ มีห้องอายุรกรรม ศัลยกรรม เคมีบำบัด ธาราบำบัด ห้องชันสูตรโรค ห้องปฏิบัติการวิจัย ห้องบรรยาย และห้องปฏิบัติการสนับสนุน การบริการตรวจวินิจฉัยโรค เพื่อรองรับการเป็นศูนย์สุขภาพสัตว์ในอนุภาคลุ่มน้ำโขงในอนาคต การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 รอบปฐมทัศน์ ณ กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมาก และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง
วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 15:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับ ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยชิงหัว เพื่อส่งร่วมการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยจะทรงกู่เจิงร่วมกับวงออเคสตราซิมโฟนี China National Opera and Dance Drama Company ในการนี้นางหลิวเหยียนตง รองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน นายไช่อู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน นายจางอ้ายผิง อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กระทรวงวัฒนธรรมจีน ได้เข้าร่วมชื่นชมในพระปรีชาสามารถในการทรงเครื่องดนตรีกู่เจิง และร่วมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่มีความสวยงามตระการตาเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตลอดจนสื่อมวลชนหลายแขนง ให้ความสนใจรอทำข่าวเป็นจำนวนมาก การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินรอบปฐมทัศน์ เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา 19:40 น.อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการทรงเครื่องดนตรีกู่เจิง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในบทเพลงเดือนเพ็ญ ทานสวรรค์ใต้จันเพ็ญ ดวงทิพย์ บทเพลงพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ลมหนาวและดาวเดือน ห้วงธาราใต้แสงจันทร์ พิสุทธิ์ คนึงหาตราบนิรันดร์ แคนลำโขง บทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทั้ง 10 บทเพลงได้ทรงถ่ายทอดอารมณ์และการเล่นได้อย่างน่าประทับใจผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังทรงนำการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของไทยและนาฏศิลป์ไทยที่มีจุดเด่น สื่อถึงแก่นแท้ของความเป็นไทย แต่ยังคงมีความร่วมสมัย ตลอดจนการแต่งกาย ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความงดงาม มาร่วมเผยแพร่และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชม ประกอบด้วย การรำถวายพระพรที่สืบทอดมาจากละครหลวงในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ปัจจุบันหาชมได้ยาก ซึ่งเป็นการร่ายรำที่นำท่าทางของต่างชาติมาผสมผสาน แต่คงความเป็นไทย ทั้งนี้สื่อให้เห็นถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทย ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ชุดสักการะเทวราช เป็นนาฏยประดิษฐ์ที่ได้แนวคิดมาจากระบำในช่วงท้ายของพระราชพิธีอินทราภิเษกในสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นการร่ายรำของบรรดาเหล่าข้าราชบริพารเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระมหากษัตริย์ ชุดสรีระนาฏยะไทย ต้นแบบมาจากนาฏศิลป์โขนและการต่อสู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย โดยใช้ความแข็งแรงและความกล้าหาญในจังหวะและลีลาการที่ร่วมสมัยแต่คงความเป็นไทย และการแสดงร่วมสมัยชุดครู สื่อถึงการเคารพบูชาครู สืบสานความรู้จากครูมาสร้างสรรค์ศิลปะร่วมสมัย ผสมผสานดนตรีภาคกลาง ภาคใต้ โดยนำเครื่องดนตรีผีผา ซึ่งเป็นเครื่องสายของจีนมาร่วมบรรเลงเพลงไทย แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนราบรื่น ในพื้นฐานของความแตกต่าง ขณะที่การแสดงของสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ถูกคัดสรรมาได้อย่างงดงาม เข้าร่วมแสดงในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินณกรุงปักกิ่ง ประกอบด้วย ชุดความงามของสาวใต้ เป็นการร่ายรำโชว์ความสวยงามของสาวชาวจีน ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการดำเนินชีวิต จิตวิญญาณที่ส่องแสงแห่งน้ำ เป็นการเต้นในรูปแบบโมเดิร์นแดนซ์ แสดงท่วงท่าความพลิ้วไหวและยืดหยุ่นของร่างกายและชุดเต้นรำตุ๊กตาดินเผา สืบทอดมาจากการเต้นรำสมัยราชวงศ์ฮั่น แสดงถึงความเบิกบานของผู้หญิงในสมัยนั้น ปิดท้ายการแสดงด้วยการสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินณกรุงปักกิ่ง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงบรรเลงบทเพลงกู่เจิงสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ซึ่งเป็นบทเพลงที่สื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีน ที่มีมาแนบแน่นและยาวนานในทุกๆด้าน โอกาสนี้นางหลิวเหยียนตง รองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน นายไช่อู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน ถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เพื่อถวายพระเกียรติและแสดงความยินดีในความสำเร็จในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน พร้อมกับทรงฉายพระรูปร่วมกับรองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน และนักแสดงทั้งชาวไทยและชาวจีน ที่การแสดงในครั้งนี้นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง
中央歌剧舞剧团的各位艺术家们，
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปโรงแรมพลาซ่าแอทธินีทรงเป็นประธานงานกาลาดินเนอร์การกุศลสืบสานตำนานผ้าไทยสายใยสู่อาเซียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดลในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ผลงานวิจัยด้านผ้าไทยตลอดจนความเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมเพื่อนบ้านส่งเสริมความนิยมและความภาคภูมิใจในการใช้ผ้าไทยอีกทั้งยังเป็นการเปิดตัวและเผยแพร่กิจกรรมของมูลนิธิมีการจัดทำหนังสือแฟชั่นผ้าไทยฉบับพิเศษบทความเฉลิมพระเกียรติบทความเกี่ยวกับผ้าไทยประกอบภาพถ่ายแฟชั่นชุดไทยนิทรรศการผ้าโบราณและนิทรรศการผ้าทอที่นำมาใช้ตัดเย็บฉลองพระองค์จากภูมิภาคต่างๆของประเทศรายได้จากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดล และในวันนี้เวลา 16:58 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในการจัดงานเพื่อนพึ่งพา 2556 ณ วังสวนกุหลาบ ในการนี้ทรงหลั่งน้ำเจิมถวายพวงมาลัยโปรยดอกไม้ที่พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระรูปพลเรือเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาทรงจุดเทียนทองเทียนเงินธูปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยจากนั้นหัวหน้างานโหรพราหมณ์อ่านองค์การบวงสรวงงานเพื่อนพึ่งพา 2556 จะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคมนี้ที่วังสวนกุหลาบในงานจะจำหน่ายสินค้าจากโครงการสวนพระองค์ที่หลากหลายเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพสินค้าทางการเกษตรปลอดภัยตามวิถีเกษตรอินทรีย์รวมทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายเครื่องประดับต้นไม้หายากผลไม้ยักษ์มะนาวสีทองและพืชดอกลอยน้ำรายได้ทั้งหมดนำไปสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ